วัดจีจ้าวันนี้เราอยู่กันที่สงขลาเมืองเก่าพลาดไม่ได้เลย ต้องมาร้านนี้ ร้านเจนี้ ซึ่งเป็นร้านเก่าแก่ เปิดมานานกว่า หกสิบ ปีแล้ว ซึ่งในร้านยังรักษาความเก่าแก่วินเทจเอาไว้
ไม่เป็นไรเลยเหรอ
และวันนี้ก็ได้สั่งก๋วยเตี๋ยวมากิน อร่อยมากใกล้ๆจะมีโรงสีแดง เป็นโรงสี ชื่อโหหิน ซึ่งเป็นโรงสีเก่าแก่อายุนับร้อยปี
สงขลาโอทาวเมืองเก่าสงขลา
ซึ่งตรงนี้เป็น
จุด
checkpoint ทุกคนมาเที่ยว
ที่
สงขลาเมืองเก่าห้ามพักเลยทีเดียว
เก่า
ซึ่งบ้านเลยยังคง
ยัง
ตัวกลับไป
รักษาความเก่าของ
เดินไปเลย
แก่
ตึกราบ้านช่องเอาไว้
เดินไปเลย
และที่พลาดไม่ได้เลย
และ ก็
ตัว
คือ street art ที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันมีถนนสามสายบอกเลยว่าศิลปะตามกำแพงมีเยอะมากไม่หมดเลยอย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะคะ
คือ จะ บอก ศิล ปะ
ไม่
บาย